ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ผม Toxic Channel นะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็วันนี้จะมาบอกว่าทางเรามีการเปิดร้านรับฟาร์ม Blox Fruit แล้วนะครับผมก็จะเป็นในด้านของนี่เดี๋ยวผมจะมาอ่านรายละเอียดให้ฟังนะครับ ชื่อร้านชื่อว่า Lazy X นะครับผมก็ทำโดยผมกับน้องเกมนะครับผมก็ จะมาพูดเกี่ยวกับ rate ราคากันเลยนะครับผม รับฟาร์มเลเวลนะครับเลเวลหนึ่งถึงเจ็ดร้อยเนี่ยอ่าอยู่ที่สี่สิบห้าบาทนะครับ เจ็ดร้อยถึงพันห้าอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับผมแล้วก็พันห้าถึงสองพันสองอยู่ที่เจ็ดสิบเหมือนกันครับผมอันนี้คือราคาเท่านะเพราะว่ามันฟาร์มยากเหมือนกันนะครับส่วนลูกแรกมันฟาร์มง่ายก็เลยเอาที่สี่สิบห้าบาทนะครับผมแล้วก็ทางเราก็มีบริการรับหาดาบนะครับก็ดาบโซโล่แบบสุ่มนะครับผมเล่นละยี่อ่าเล่มละยี่สิบห้าวอลนะครับฟาร์มเงินเพิ่มสิบวอลนะครับ แล้วก็ดาบโซโล่แบบเลือกเล่มนะครับผมก็ห้าสิบวอลนะครับ แล้วก็ดาบชูชิตะนะครับผมหรือดาบชูซุยชูซุยอ่าใช่ใช่ใช่ห้าสิบวอลเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ดาบยามะเล่มละสามสิบนะครับ แล้วก็เรนโกคุสี่สิบวอลนะครับผม แล้วก็จะมีรับอีโวเผ่านะครับเผ่ามนุษย์สิบวอลนะครับเหมามิงยี่สิบสกายเปียยี่สิบนะครับผมมี ไอ ดี ลองเป็นเผ่าสกายเปียนะครับ แล้วก็ไซบอกห้าสิบวอลถ้ามีทำมาแล้วบ้างก็จะมีการลดให้นะครับผม แล้วก็มนุษย์เงือกยี่สิบวอลนะครับเผ่าปูนสามสิบวอลเนาะแล้วก็รับฟาร์ม mastery fighting style นะครับผมแบบไม่มี game pass นะครับ ก็หนึ่งถึงสามร้อย หนึ่งถึงสามร้อยหมายถึงว่า mastery หนึ่งถึงสามร้อยนี่คือสามสิบบาทนะครับสามร้อยถึงหกร้อยคือห้าสิบนะครับผมเหมาหนึ่งถึงหกร้อยเนี่ยเจ็ดสิบห้านะครับผม ก็ อ่าถ้ามี game pass นะครับก็จะลดให้เหลือสิบห้าบาทสามสิบแล้วก็ถ้าเหมาก็จะเป็นห้าสิบนะครับผม แล้วก็รับทำหมัดนะครับอ่า fighting style ก็จะเป็น superhuman นี่ห้าสิบครับผมอ่าขาดำซันจิห้าสิบห้าครับ อันนี้คือ วี สอง เนาะแล้วก็ชาร์กแมนคาราเต้ก็ห้าสิบห้าเหมือนกันครับแล้วก็ Electric สี่สิบครับผมแล้วก็มังกรห้าสิบห้านะครับผมอันนี้รับทำ วี สอง เนาะเอาลืมลืมไปน้องเกมแก้ว่าเป็น วี สอง นะครับผมแล้วก็รับฟาร์มเงินม่วงนะครับก็ ดันหนึ่งหมายถึงว่า หนึ่งพัน เงินม่วงนะครับก็สามวอครับแต่ก็ถ้าให้พี่ ซื้อชิปด้วยก็ห้าวอนะครับผมแต่ยังไงมันก็ต้องซื้อชิปอยู่แล้วงั้นก็ห้าวอนะ แล้วก็รับทำผลตื่นนะครับไฟห้าสิบน้ำแข็งห้าห้าครับผมมืดหกสิบ อ่าแสงหกสิบครับสั่นเจ็ดสิบได้แปดสิบแล้วก็อ่าสายฟ้าเจ็ดสิบนะครับผมแมกมาหกสิบแล้วก็พระเจ็ดสิบแล้วก็ทรายหกสิบห้านะครับ ถ้าทำมาบาง skill ก็จะลดให้นะครับผมเหมือนแบบทำ skill Z มาแล้ว skill X มาแล้วอะไรแบบนี้ครับผม แล้วก็บริการอ่า Elite Hunter นะครับหนึ่ง quest ราคาหนึ่งวอลนะครับผมแล้วก็บริการหนึ่งๆก็จะมีแค่สองบริการนะครับก็รับทำฮาคิสเกต วี สอง ราคายี่สิบวอลกับ เรนโบว์อ่าทำฮาคิแบบสายลุงนะครับผม ที่เกาะสายลุงก็สิบห้าวอลนะครับผม ก็ราคามีประมาณนี้เลยนะครับผมก็มาอุดหนุนร้านก็ได้นะครับผมผมกับน้องเกมทำกันสองคนเนาะก็คลิปนี้จบเพียงนี้ผมขอบคุณมากๆเลยครับก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะไปแล้วไอ้พวกซุยเก่า